เฮ้ยนู่นอยู่
ไอ้น้องมีปลาทูปะวะ
เดี๋ยวหันไปไม่เจอ
ดูว่าไปเล่นนะ เออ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 
ไปท่าขายไปจ้ะไม่เลย อะไรมันใจ ว่าอื่นผมกินได้เมื่อ
พิซซ่านี่มีเจ้าของยังครับ
ฮะ
พิซซ่าฟังพิซซ่าปะ
มีมีแล้วน้ำสั่งไว้ ได้
อื่นผมกินได้ มันหมดไปยังยัง
อืม ปลาหนวดพรามห์ครับ
คนก็อย่าสรุปขายไปคน เราเป็นกลางอันนี้มัน นั่นเห็นไหม
เดี๋ยวแกก็ไหวนะวะ
มันใจของผมมันอิ่มเลยมันเงียบมันเลยมันหมูเลยวิดวัดเลยมันก็
น่ะเมื่อเมื่อหนกแล้วนะ
วังไม่ทันทำไม่ทันนี่
ของฉันสามใบห้าใบ พอพอพอว่าจะปัดนี้เงียบ
อืม
ไม่ได้ไม่ได้ยินเสียงไง
ตัดเดียวเงียบไม่ได้
ยังกันหนอกกระจอกเลย
มันได้แต่ผมนี่แทงได้ผมนี่แทงมันจะทำมันนะ นี่แทงเรา
SunitJo Travel Channel นะครับ
ลาว
เอาเอาพี่มันล้างมือแล้วลูกล้างมือทอดแล้วนั่นเอาเอาไอ้มันหน่อย
โอ้
ทำไมอ่ะ
ไม่เลย
มันต้องงดเลย
นี่ได้เลย
มาทำไป
นี่โลเท่าไหร่ครับเนี่ย
แบบนี้ร้อยยี่จ้ะ
อ๋อโลนะครับปลานี่
เอาโลนึงนะ
หนวดพรามห์เนาะ
จ้ะจ้ะ
ใช่เนี่ยไปทอดกินหน่อย
นั่นถ่ายแล้วมันถ่ายเป็นตัวเป็นตัวนะแต่อยู่ในขีในขีในขี แซลมอน ปลาสดสด ไอ้เงี้ยงดีเงี้ยงแม่ปุ้ยเลยนี่เห็นตัวอ่ะ เงี้ยงก็ใส่เสียงนี้ก็เฮเฮมันนี่แหละได้เห็นนี่แหละ
โลสาม
ต่อโล
ไม่ถึงไม่ถึงโล
ถึงแล้ว
เอาตัวเล็กอ้อ
เปลี่ยนตัวแล้วเปลี่ยนตัวแล้ว ตั้งขนมก็ได้นี่
เกิน
ไม่ใช่เมื่อกี้เอาตัวนั้นแล้วไซส์แล้วเอาตัวเล็กอ้อ
ไอตัวเมื่อกี้
เออเออ
เอานี้ติดตัวเล็กมาตัวนึง
อ้าว
เออพอดี
เป๊ะ
เป๊ะเลย
เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
อืม
ตัวนี้ส่งมาแล้วว่ะดู
อืมใช่ครับสองตัวโล
อีคนละเจ้ากันเนอะ
ตัวละครึ่งโลนะเอาไปทอดนะครับร้อยยี่สิบบาทนะครับ
ว่ายังไง
ไอ้นี่ไอ้นี่ซื้อไปที่ไหนเนี่ย
ก็ตกตัวละหกสิบบาท
ตัวละหกสิบ
อ่าตกตัวละหกสิบบาทนะครับ
ซื้อไปไหนนะนะ ซื้อไปที่ไหน
<laughs>
ถ่ายอย่างแล้วถ่ายอย่างดีเลย
ทอดครับไปทอด
ถ่ายแล้วไปดูที่ไหนนี่ดูที่บ้าน
เอาไปทอด
อ๋อ
นมไม่เยอะทุกคน
รู้สึกมา บ้านนี้อยู่เดี๋ยว
นัวลง
เดี๋ยวตุ๊ตุ๊ตัวย
ไปหายเดี๋ยวนะ
เฮ้ย คนที่ไหนฮะ
ไอ้อ่ะ
นี่
พูดภาษาอะไรบ้าง
เหนียวเหนียว
นี่เอา
จีนไม่ใช่สาว
เอาเหรอคนจีน
คนจีนในเมืองไทยนะไม่ใช่มาจากเมืองจีน
เอา
อ๋อคนจีน
พอไปแล้ว
โอ้เลยอย่าไปเล่นนะผมขึ้นมือเดียว
ปลาหนวดพรามนะฮะได้มาสดๆนะครับ
ตัวเองตัวเองตัวเองก็คนจีนหรือเปล่าเรา
อืม
ฮะ ตัวเองตัวเองก็จีนหรือเปล่านี่คนละภาษา
ครับ ใช่
คนละภาษา
เดี๋ยวนี่เขาจะของรีสอร์ทจันติมานู้น
ไอ้ไอ้นี่นุ่มมันเป็นเศร้าเหรอ ฮะ
แฟนของจันติมา
อ๋อ
ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel นะครับ
สาวก็ปลาทู
ปลาหนวดพรามห์นะครับบางเบิดครับ
ทางขโมย เห็นมีอยู่ไม่แต่